สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับปีใหม่แล้วนะครับ ก็หยุดปีใหม่กันมานะครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ในคลิปในวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนกันนะครับผมแล้วก็พูดกันว่าแบบปีนี้เนี่ยเราจะมีแผนการทำอะไรกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผม Comic World ตอนนี้หากใครไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้แหละถูกไหมเพราะคุณไม่รู้ แต่คุณกำลังจะรู้แล้วนะครับ โดยวันนี้เองเนี่ยเราจะมาบอกกันว่าปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างด้วยนะ คือปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างยุ่งมากๆสำหรับ Comic World เลย เพราะว่า Comic World เองเนี่ยนะครับผมก็แตกหน่อกันออกมาเป็น 4 ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคลิปสวัสดีปีใหม่ของ Comic World อ่ะจะมี 4 แบบนะครับผม เพราะว่าแต่ละช่องเองเนี่ยมันก็แยกออกไปเติบโตในรูปแบบของมันเองแตกต่างกันออกไปนะครับ เรามาทวนกันก่อนดีกว่าว่า 4 ช่องเนี้มีช่องอะไรกันบ้างนะครับ1เลยเนี่ย Comic World Daily นะครับก็คือช่องนี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับผมก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ลง comic หรือว่าไม่ได้อ่าน comic หรือว่าไม่ได้เล่าประวัติตัวละครอะไรเท่าไหร่เลยถูกไหมไม่ได้ลงเลยละเพราะว่าจริงๆแล้วมันแยกไปช่องอื่นนะครับโดยช่อง Comic World Daily หลักๆเนี่ยนะครับผมเนื้อหาก็จะเป็นพวก Easter Egg หรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับหนังฮีโร่แบบอะไรเกี่ยวกับหนังอ่ะน่าจะอยู่ในช่องนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเจาะ Easter Egg หรือว่าข่าวสารอัปเดตหนังเจาะตัวอย่างหนัง เรื่องราวของตัวละครตัวนู้นใน MCU เป็นยังไงเรื่องราวจะเน้นอยู่ที่ในหนังนะครับผมแต่ก็อาจจะมีเรื่องราวอื่นๆเนี่ยปนเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยเป็นหลักๆ Comic World นะครับผมซึ่งจากนั้นเองเนี่ยแตกออกไปเป็น Comic World Profile นะครับก็จะเป็นเรื่อง comic แต่ด้วยความที่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของหนังเยอะมากเลยนะมันก็เลยมีเรื่องของหนังเข้าไปอยู่ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นทฤษฎีข่าวหลุดข่าวลืออะไรต่างๆเนี่ยจะไปอยู่ใน Comic World Profile ซะเยอะนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมนอกจาก Comic World Profile แล้วเนี่ยก็จะมี Comic World Story อันนี้เป็นการอ่าน comic อย่างเดียวเลยนะครับซึ่งจะลงเป็นตอนสั้นๆเนาะประมาณ 8-12 นาทีนะครับลงกันทุกวันเลยแต่ก็อาจจะมีพลาดไปบ้างในปีที่ผ่านมาเพราะว่าแบบด้วยความที่จู่ๆเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นหลายช่องแล้วก็อาจจะปรับตัวไม่ทันแต่ก็ปีนี้ก็จะพยายามลงให้เยอะแล้วก็โฟกัสเนี่ยก็จะเน้นไปที่ Comic World Story เยอะด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอไปดูกันในแบบคลิป Comic World Story ได้ว่าในช่องนี้จะมีอะไรบ้างแต่บอกไว้เลยว่ารอติดตามช่อง Comic World Story เอาไว้เลยรับรองว่าเด็ดแน่นอนในปีนี้นอกจากอ่าน comic แล้วที่แบบหลายๆคนพูดถึงเนี่ยไปดูกันรายวันได้ที่ Comic World Story เรายังมีอีกช่องหนึ่งนะครับก็คือ Comic World Complete นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็น comic เหมือนกันแต่โอเคด้วยความที่ว่า Comic World Story เราลงกันทุกวันแล้วก็อัปเดตเนื้อหาตลอดถูกไหมเป็นคลิปประมาณ 8-12 นาทีแต่ทีเนี้ย Comic World Complete ทำมาเพื่อคนที่อยากดูคลิปยาวๆแบบเฮ้ยอยากดู2ชั่วโมงอยากดูชั่วโมงนึงเลย5ชั่วโมงเลยได้ไหมก็จะเป็นการรวมเอาแบบคลิปหลายๆ part เนี่ยเข้ามารวมให้มันเป็นเรื่องเดียวนะครับผมก็จะลงกันในช่องนั้นตอนนี้ก็ย้ายคลิปยาวๆเนี่ยมาอยู่ในช่องนั้นอยู่อาจจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ดีแต่ก็คาดว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะไปได้ราบรื่นภายในจบเดือนมกราเนี่ยแหละครับผมโอเคนี่เป็นความเปลี่ยนแปลงของ Comic World เนาะแยกออกเป็น4ช่อง ทาง Comic World ส่วนตัวเองเนี่ย Comic World Daily เนี่ยนะครับก็จะเหมือนเดิมเนาะก็จะลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ คลิปเนี่ยในช่วงที่แบบข่าวสารเยอะๆอาจจะมีวันละ 2 คลิปได้ แต่โดยปกติแล้วก็จะเฉลี่ยอยู่ที่วันละคลิปนั่นแหละจะให้มันอยู่ในมาตรฐานนี้ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องอื่นๆกันด้วยนะครับผมหรือว่าหากอยากดูช่องอื่นๆจริงๆเนี่ยเราก็จะมาโพสต์ไว้ใน community ของ Comic World ด้วยก็ฝากไปติดตามรับชมกันได้ ส่วนอัปเดตอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันมาเรื่อยๆ และหากอยากดูเรื่องไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมใครอยากทำอะไรเนี่ยก็ขอให้ประสบผลสำเร็จสมปรารถนาเนาะขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ